ที่ใบโพอันเก่าอันละ140แต่นะวันนี้อันละ250
โอ้โหขึ้นไปตั้ง110 บาท
เขาบอกว่าเงินที่ชุบอะแพงแล้วก็ไอ้เป็นลายทองกับค่าชุบเนี่ยแพง
ไหนอะ
อ้าวหลังไหนครับ
ไหนบักผูอ่ะสวนนกไอ้ต้นบักผูอ่ะ
ครับ
ต้นบักผูอ่ะ
คล้ายๆมะปรางครับ
มะปราง
อภัย
บักผู
อภัยเขานิมนต์ไว้ ท่านก็เลยมาดูติดต่ออภัยที่ไหน
ต้นมะปราง
โอ้โหจะมาดูมะบักผูบักผูโอ้โห
ดีใจจังเลย
ตัวนี้ต้นบักผูอยู่ไหนอ่ะ
ยิ้มกันใหญ่เลยนี่
เลยมาแล้ว
ไอ้อยู่ตรงไหนน่ะ
ก็บ้านจะตีปลูกนั่นไง
อ๋อบออู้อยู่ตรงไหนเนาะ
โอ้ต้นมะปรางตรงที่สีไร่นะ
เออ
ไกลบอกไกลบอก
เลยมาพอขึ้นปั๊บก็เห็นบ้านเท่ๆกำลังปลูกนั่นเลย
โอ้เท่ขนาดเนาะ
อ่ะลืม
โอ้
โอ้ดีใจ
ยิ้มแต่กันหมดเลยยิ้ม
ยิ้มแต่เลยมาเยี่ยมถึงบ้านเลย
โชคดีโชคดีหลวงปู่หลงทาง
ไม่หลงทางตั้งใจนี้มานี่เลย
มาตั้งใจมา
ไอ้คนที่ว่าเราโดนบอกออกนอกวัดบอกเอ้าก็บอกออกนอกวัดแล้วจะไม่เป็นมะเร็ง
โอ้เดี๋ยวใส่เม็ดก่อนใส่เม็ดก่อนทำไมกัน
เอาไหมเดี๋ยวมี
โอ้ผม
ฉันมีที่พานมี ขอโทษฉันไม่ได้ออกไปไหนเลย
พอดีให้ช่างเขามาทำบ้านอยู่
ถ้ามันมีริมไปนู่นเลยค่ะก็ติดเก่า
หลังไหนคะหลัง
ที่ลูกไอ้นั่นน่ะเหรอเลยมาแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปส่ง
สร้างอะไรเนี่ย
แล้วจะตีอยู่บ่
ตี
ไม่น่าจะ
อ๋อเหรอ
ตีไม่อยู่
เอาแล้วคนชวนไม่มา พี่ไผ่เนี่ย
เหรอเขาทำงานเขามั้ง
อยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างในบอกไม่ได้อยู่ข้างบน
เขาอยู่เย็บผ้ามั้งที่ ไปขอดินแผ่นดิน
โอ้ย
โอ้ป่า ไม่มีป่า
ป่ายางหรือเปล่าเนี่ย
ยางพารา
เมื่อไหร่คุณพ่อบ้านจะมาสักที แหมมีแต่คุณแม่บ้านนะคุณลูก
อันนู้นของวัดครับป่าวัด
น้องไปนิมนต์พ่อไปเหยียบบ้านตัวเองมั่งเหยียบ โอ้ได้มาทั้งทีพ่อนิมนต์ไป
วิ่งมา
ปิดแล้วน่ะทีแรกมีจะไปจอดตรงนั้นนะ
เข้าไป
เปิดบ้านอยู่
พ่อเคยเข้าไปเนาะ
ไปแล้ว
ไปเยี่ยมใจเย็นใจเย็นไปโปรดใจเย็น
ใช่ตอนนี้ไปโปรดยายร้อนมั่ง ยายร้อนกำลังไม่ยอมเข้าวัดค่ะหลวงปู่
หลวงปู่ไปดูต้นชมพู่น้ำดอกไม้ครับ
ป้าเปิดถอยหลัง
พี่ใจอยู่ไหน
ได้นั่นแหละค่ะ
พี่ใจอยู่ไหน
ใจไม่มีที่เขาหรอก
นี่ไงที่หลังบ้านอยู่นี่ที่เขาอยู่
โอ้ดีใจจังเลยอ่ะ
นี่ครับบ้านหลังนี้ครับ
มีขีดอะค่ะนั่นเหลือขีดเดียวอันนี้เหลือ
พ่อจะถอยหลังเข้าไปนั่นไง
สี่อันนี้
เหลือสี่เลยเหรอ
เหลือสามเหลือสามกดนั่นขึ้นครับกดตัวนั้นขึ้นครับ
ได้มาแอบ
เหลือสี่เนี่ย
ได้มาแอบเห็นคนมาแอบมา
เหลือสองแล้ว
โอ้ไม่ได้มาหาลูกมาหาต้นไม้
อ๋อเหรอ
ต้องตรงกับวัดเลยถึงจะได้ แบตจะหมด
เอาอันนี้แบตจะหมด
หมดก็
ไม่ได้เอาที่ชาร์จมาด้วยมั้งเนี่ย
อ๋อ
มีที่ชาร์จมีสายชาร์จมีอยู่ข้างหลัง
ใต้เบาะป่ะฮะ
ไม่ได้เอามาเมื่อกี้เห็นมันเสียบอยู่ที่เสา เห็นท่านเห็นคุณตาลเสียบไปที่เสาผมเห็นอยู่ ผมว่าจะทักอยู่
เข้าซ้ายมือค่ะพ่อ
เข้าไปทำไมเล่า
เนี่ย
ไปเยี่ยม
นิมนต์ไปเยี่ยมยายนอน
ท่านกล้วยต้นเป็นหมื่นเนี่ยค่ะท่านก็จะมาซื้อ60,000เนี่ย
โอ้
เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย
กล้วยอะไรมันเป็นหมื่น
เมื่อเช้าหลวงปู่เทศเรื่องซื้อผ้าแขวนตัว ดูคลิปหลวงปู่เทศ
เนี่ยต้นเนี้ย60,000นะเขาบอก
ต้นไหนต้นไหน กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยอะไรต้นตั้ง60,000
เขาขายหนึ่งต้นแล้วก็มีต้นเล็กอีก3ต้นขาย100,000น้องไหนจะถวายลำแพงเนี่ย
ทำไมมันแพงมัน
ไม่รู้เลยค่ะท่านตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากเลยค่ะ
เฮ้ย
กล้วยด่าง
อะไรกัน
กล้วยด่าง
โอ้ยแล้วก็ซื้อเขาด้วย
รถไปขายถึงจังหวัดอะไรมาแล้วเนี่ย
เอาไปส่งลูกค้าค่ะ
ตลก
กล้วยด่าง
ค่ะกล้วยด่างค่ะท่าน
เป็นยังไงนะลูกมันด่างเหรอ
เขามาล่มไหมล่มมันสูง
ทำไม
ด่างยังไงถึงแพงถึงแพงอ่ะมันมีประโยชน์อะไร
ก็โง่สักอย่าง
ไปแล้วก็ดู
ไม่นานตอนนั้นไม่เป็น
มันหายากแค่นั้นแหละครับ
ใบ
เดี๋ยวก็พอเลิกเหิมก็จะ
ก็โง่สักอย่างก็ซื้อเลย
เป็นต้นที่เป็นโรค
จะพูดน้ำดอกไม้ มันไม่เป็นโรคครับมันเป็น
ลูกเต็มเลยเนี่ย
มันเป็นพันธุ์ของมันเลย
นั่นแหละว่ามันใบมันด่าง
อ๋อ60,000
ค่ะ
ขายแล้วไม่ไหวหรอก
เงินพิเศษกระดาษตัวเลข
อันนี้น่าสนใจกว่าครับพ่อ ต้นลำพู เอ๊ะลำแพนอันนี้ลำแพนครับ
กำลังถามตอนเราจะไปไว้ชั้นสี่ด้วย
เป็นไงครับคุณ
ต้นลำแพนเมื่อก่อนผมชอบกินน้ำปลาหวานกันครับ
ซื้อเข้ามาได้
ไม่ใช่ซื้อเขาไม่ได้ซื้อราคานี้ค่ะแต่คนพอมาโตแล้วเขาจะเอาค่ะรอมันก็ต้องเป็นหมื่นมันหมื่นนึง
โอ้ยหน่อกล้วยเป็นต้นละหมื่น
อันนี้100,000รวมหน่อ
รวมหน่อเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้หมายความว่าเราไม่ได้ซื้อ แต่มีคนจะมาขายจะมาขอ
เขาซื้อกันในหมู่กลุ่มเขาเนี่ยค่ะ แล้วแฟนเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มนั้นเพิ่งเอาไปปล่อยต้นเนี้ยขนาดเนี้ย7,500
ขายเรือขายเรือเอาตังค์มาใช้ โอ้ยมันจะตลกอะไรกันขนาด
จากเมืองนอกค่ะ
อ๋อจากเมืองนอกเหรอ
ค่ะเขาเรียกกล้วยด่างค่ะ ใบมันจะด่างหมดเลยค่ะ
ไหนไม่เห็นด่างเดินเลย
มันผู้ด่างอะค่ะ
ด่าง
ลูกมันกินได้ไหม
แค่นี้จะต้องมาตีราคาแพง
โอ้คนโง่
มันพลูด่าง
เขาจะซื้อแล้วว่าเราซื้อเนี่ย
พลูเขียวเขียวกับ
เขาซื้อแล้วว่าเราซื้อ
อันนี้ซื้อมานานแล้วค่ะท่านตอนนั้นมันยังไม่นิยมค่ะ ตอนนี้เขากำลังนิยมกันอยู่ค่ะ
ซื้อมาต้นเท่าไหร่
ตอนนั้นรู้สึก300ค่ะฉันก็แพงแล้วเกินแล้วค่ะ300
300 บาท ตอนนี้เขาจะมาซื้อเท่าไหร่เขาจะมาซื้อแสนใช่ไหม
มันไม่ไกลพัน
เขายังขายกันในหมู่แต่ว่าไซส์เนี้ย
มันสวยอยู่เหมือนกันนี่
มันสวยมันหายากค่ะ
มันแปลกไม่เหมือนใครแค่นั้นแหละ
แต่มันกำลังแตก
อ้าวบางคนมาซื้อเมื่อไหร่รีบขายเอาตังค์ โอ้ย
เนี่ยตอนนี้มันกำลังแตกหน่อย
ฉันเชียร์เขาว่าขายเลยขายเลย
ใช่ใครก็เชียร์เลยได้ตังค์
เอาตังค์มาทำบุญทำกุศลแต่เป็นพระอรหันต์ นี่ลูกจากค่ะพ่อเนี่ยต้นจากเนี่ย
เอาที่ลงแพน
พ่อจะเอาไปถวายพ่อเขาบอกว่าสวยมากก็อยากถวายพ่อ
เอาที่
สวยมากเลยค่ะ
ลำแพน
เผื่อใครไปใครมาต้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเดี๋ยวมันจะได้เรียกไอ้ฟงแมงไอ้หิ่งห้อยมา
นี่ลูกกงกลางเอ้ย กงกลางอันนี้ลูกจาก เขาขายกันเนี่ยมาจากตราด
2,000 3,000 นะคะเนี่ย
โมอีก
ลูกมันจะเม็ดเยอะๆเหมือนลูกเหมือนเม็ดฝรั่ง
เขาขายกันในโค้ดอ่ะ
แต่ว่าเปรี้ยวมากนะฮะ
เอาเปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
กินเปรี้ยว
ไว้รอมีลูก
ที่หิ่งห้อยชอบเกาะอะค่ะ
ใช่
อันนั้นลำแพนเอ้ยนั่นลำพู
ลำพู
ลำแพนก็อยู่จะคล้ายๆกัน
นี่ครุฑ
มันเป็นอะไรที่เจ้าของบ้านค่อนข้างรักแล้วก็อยากถวายหลวงปู่ไง
ก็ที่ข้างในไอ้นั่นแล้วที่ข้างๆ
อ๋อ
ใบเบลเลอร์เลยข้างล่าง
ต้องชื้นนี่ต้องอยู่ที่ชื้น
กล้วยไม้สวยมากนี่คือได้มา ชอบฉันเอาไปอัน
ไปแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันก็จะหล่นไปแล้วลูกนี้จะใหญ่ขึ้นมา
อันนี้เหมือนของปลอมเลยโอ้ยท่าน เวลาแต่งมันจะสวยมาก
ถ้ามันลงดิน ถ้ามันลงดินอยู่ริมน้ำต้นจะใหญ่มาก
ใช่แต่ต้นนู้นสวยกว่า
อันนี้มันแจก
แต่ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็จะอยู่แค่นี้
คนละ
อันนี้มันคนละพันเนี่ย
ครับ
มันเขาบอก
แบบเดียวกันเลย
ให้เอาไปบ้านริมน้ำนี่บ้านริมน้ำ
จะเป็นรากอากาศ
บ้าน
เหมือนกันเลยลูกก็ลักษณะเดียวกัน
ไปอันนี้ถวายปู่ต้นสวยทำหมดซะไม่รู้เท่าไหร่
อันนี้มันลูกแดง
ใบด่างๆ
อันนี้แดงอันนี้ขาว
แล้วจะได้มีหิ่งห้อย
สีมันออกแดง
เวลาไปนั่นน่ะ
อันนั้นมันขาว
ได้เลยนะคะ
อันนั้นออกขาว
ไงหลังบ้านน่ะที่มุงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะต้นนู้นไปลงค่ะแต่ต้นนี้จะบังคับให้มันอยู่อย่างนี้แล้วไปวางที่ชั้นสี่
ไม่นี่อันนี้ดอกแดงอันนี้ดอกขาว
อ๋อมันแล้วแต่
แดงตอนกิ่งได้ไหมไม่เหมือนกัน
ไม่ติดค่ะท่านต้องใช้เม็ดอย่างเดียว
อ๋อรอน้ำไว้ไม่ขาดเลย
เขาบอกเหมือนเราคนละพันกัน
เนี่ยอยากจะเอาลูกจากไปลง
ใจ
ขยายพันธุ์เม็ดอย่างเดียว
เออเนาะ คลองถอยหลังเข้า
ใช่ค่ะ
เป็นร้อยแต่มันอยู่น้ำเค็มเปล่า
แล้วก็เกลือไปโรย
น่าฉันก็ว่างั้นอ่ะ
ครับท่าน
เอาทำอ่างให้มันจำกัดอ่ะแล้วเราเอาเกลือโรยให้มันพร่ำ
ทำไมต้องยากขนาดนั้นเนาะ
แล้วพอมันอยู่รอดได้มันก็ไม่ตายแล้ว
เลี้ยงใส่น้ำจืดแล้วจบแล้วค่ะ
ไม่มันลาดดินมันเค็มอยู่แล้ว
ให้มันชินฉันว่ามันรอดเนี่ยน้องมันเอามันใส่เนี่ยก็อยู่ได้นะคะ
มันก็ไม่ตาย
ก็กะว่าจะไปลงตรงน้ำตก ได้นะท่านเนาะ
เอาแล้วมีโครงการ
ขับรถผ่านฉันก็เล็งๆวางแล้วเดี๋ยวลงตรงน้ำตกนี่แหละ
เดี๋ยวกล้วยไม้เขานั่นน่ะ
โอ้โหนี่กลัวคนจะมาขโมยไปเอาเชือกผูกไว้
ผู้ห้อยเต็มเลยเนี่ย
นึกว่ากลัวคนจะมาขโมยแล้วเชือกผูกเอาไว้
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใส่กุญแจด้วยแล้ว
เนี่ย
ถ้าเขาบอกฉันว่าเป็นพันฉันว่าแพงแล้วนะพ่อ
สายเรื่องสาย
ที่นี่มาบอกเป็นหมื่นฉันเลยบ่อยน้องเมื่อเช้าน้องขายเลย ขายเลยเราไม่ต้องมีทรัพย์สมบัติแล้วเดี๋ยวคนรู้ไอ้จุ๊บมันจะปีนเข้ามาขโมยแล้วเนี่ย เอาขโมยไปต้นก็ได้ตั้งหลายพันเนาะ
อ๋อนี่ชมพู่น้ำดอกไม้นี่
เนี่ยชมพู่เก็บไปหอยพ่อนี่ไงดกตอนนั้นน่ะดก ตอนนี้
ตอนเอาเม็ดมาปลูกจากที่กรุงเทพที่บ้านที่กรุงเทพไอ้ต้นหน้าบ้านนะครับ
ตั้งเม็ดเหรอโอ้โห กว่าจะต้นขนาดนี้ตั้ง
4-5 ปีครับ
5 ปี
เราเนี่ยเราชอบอยู่น้ำเนี่ยถ้าปลูกแถวน้ำตกก็ดีน้ำตก
อันนี้ขอแค่ได้อยู่ริมน้ำครับรับรองลูกงามเลยเพราะมันเป็นเหมือนชมพู่เลย
น้ำดอกไม้
เวลาบอกใครเขาบอกอะไรนะอะไรนะ
ต้นมันใหญ่ดีเนาะ
แล้วใบมันไม่ร่วง
ร่มรื่น
ใบมันร่มรื่นเลยค่ะ
แต่เป็นตังงึดเนี่ยกล้วยนะ
โง่ได้ที่นะท่าน คนเรานี่โง่ได้ที่ ไปส่งก็มาที่สกลนะคะ ต้นเล็ก 7,000 7,000 ต้นใหญ่ 15,000 แต่มันใหญ่มาประมาณ
มันยิ่งกว่าฝั่งนู่นแล้ว
ไอ้กินก็เอาไปถวายพ่อวันนั้นไง
ไปปลูก
ที่ใช่ ลูกไปถวายลูกไปถวายหลวงปู่ ต้นมันหักไอ้ใจบอกหลวงปู่ไม่ได้ฉันเลย ฉันกินไป
ติดป้ายไว้สินี่ต้นนี้มาจากต้นหมื่นนะอะไรเนี่ยบอกจะได้รู้เราไม่รู้เราก็ไม่
รอลูกเนี่ยเดี๋ยวต้นนี้
ติดป้ายบอกไป
พอมันออกลูกแล้วมันก็จะตายอ่ะ
อ้าวออกลูกก็ตายทุกต้นเนี่ย กล้วย
ก็ลองบอกแฟนว่าปล่อยเถอะเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน แต่คนที่เขาเอาไปก็ท่านเขาต้องการในเนี้ยพวกทีมเล็กๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ พอไปถึงก็อัดเต็มที่มันก็ดันกันขึ้นมาเพราะตอนนี้มันสมบูรณ์มากเลยกับหน่อทั้งหมดนี่10 หน่อตอนนี้ค่ะ
ไหนเห็นอยู่2 หน่อสิ
มันเล็กๆอย่างนี้ค่ะยังไม่โผล่ดีค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยหนึ่งหน่อนับไปแล้วค่ะ
โอ้นับไว้กลัวคนจะมาลอยขุดไป นับไปครบเลย10 กว่าหน่อ
ว่าทำไมโดนฟ้องว่าไม่เข้าวัดสักที
หลง อะไรวิปลาส เนี่ยฝรั่งพวกนี้ก็ไปถวายพ่อท่านประจำกันหายใจบอกว่าปู่ฉันไม่ไหวแข็ง มันเป็นเนี่ย หงเป่าสือค่ะสายพันธุ์ที่ หวานกรอบ
เพราะว่ามีตุ่ม
แล้วพ่อเจ้าเกมเขาไม่บ่นเลยเหรอไม่เข้าไปดูเขาเลยอ่ะ
ค่ะ
พ่อเจ้าเกมไม่บ่นนะ ไม่เข้าไปดูเขาเลยนะอยู่แต่อุบลอุบลอุบลเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเมื่อเพิ่งส่งเขาไปเมื่อวานเนี่ย
เอาเขามานี่ด้วยป่ะ
ก็เอากล้วยเขาเอากล้วยต้นเทพมาแล้วก็มาเจอกับต้นนี้อีกแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็เลยส่งเขาขึ้น เครื่องกลับ
ไม่เห็นเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของเลยนะบ้านนั้นน่ะ
โอ้ยเขาไปแล้วเขาก็ ยืนยิ้มเลยเพราะว่า เขา
น่าอยู่มากเลยนะนี่หมู่บ้านหลังนั้นน่ะ
อีกกี่ปีฮะ อีกกี่ปีฮะ
มันแสนกว่าแสนกว่านี่
โอ้ย แล้วในภูเขาเพชรจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง
เขาตอนนี้ก็เป็น ครูสอนตาม โรงเรียน
อ๋อ
เป็นครูสอน
แล้วเรียนแบบหลวงปู่ป่ะ
คะ
เป็นครูสอนตามโรงเรียนเรียนแบบหลวงปู่ป่ะ
สอนอะไรสอนวิชา
ดนตรีค่ะท่าน
ฮะ
ดนตรีค่ะ
สอนดนตรี
เรียนดนตรีมา ได้แค่ชั่วโมงเท่าไหร่นะ270
โอ้โห เราสอนในชั่วโมงละ30 บาทเอง
โอ้สมัยนั้นเนาะ
แล้วท่านคะอาทิตย์ได้แค่ ชั่วโมงเดียว คือวันอาทิตย์ เนาะติดโควิดเลยค่ะไม่มีนักเรียน
แม่จะชวนมาทำสวนแล้วครับงาน
มาเลยมาเลย
ก็เลยบอกเขาว่าย้ายมาอยู่ที่เผื่อว่าหลวงปู่เขามีดนตรีมีเด็กแล้วเนาะมาช่วยเขา
นั่นแหละนั่นแหละ
เขาบอกขอเวลาอีกปีนึงเนี่ยค่ะ
ดีเหรอ
อาจารย์
มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยัง
เหลือเลย
แฟน ไม่มี
โอ้บอก
ดิฉันเลี้ยงได้คล้ายกันมากเลยค่ะ
เห็นทุกข์ครับเห็นทุกข์
นั่นนะ
แน่
เยี่ยมเลย
ดีเว้ย
ฉันเรียกไม่เห็นเห็นทุกข์เลย คนไม่มีเห็นทุกข์เลยอ่ะ
เจ๊งแล้วครับ
โอ้ย
ครับผมโควิดครับ
ก็ขึ้นมา
เอาแล้วทำไมชุกทำไมไม่รอดอ่ะ
เขากำลังบอกอยู่ไม่เห็นทุกข์เลยค่ะ
ว่าลูกฉันไม่มีเห็นทุกข์เลย
ใหญ่เป็นลูกค้าเราครับ พอเราปิดชายแดนก็เจ๊งเลย
บาปใจบุญมันเนาะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจเปิด
ท่านคะเวลาขึ้นแล้วมันอืดไหม
จะมาทางนี้
อ๋อขึ้นเนินได้
พอได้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 ก็ไม่อืด
เลยนะมัน
เมื่อกี้ขึ้นมาก็ไม่อืด นึกว่ามันจะ เท่าไหร่นะ50,000
55,000
55,000
50,000เองเหรอ
55,000
นั่งได้5 คน
แม่เศรษฐีผู้เศรษฐีเนี่ยพูดได้55,000ก็เองเหรอ โอ้โห
น่าจะเป็นมือสองไม่รู้มือสาม
มือสองมือสามนั่นแหละ
อันนี้ขยะไอ้ญี่ปุ่นเขา
เอาของญี่ปุ่นก็ดีไม่ใช่เหรอ
ดีอยู่
กันนั่นแหละมันเป็นขยะ
คิดว่าให้ไอ้
กล้วยไปแลกแล้วครับ
ฉันสนใจ เพราะมันขึ้นเนินได้ค่ะท่าน
ถามตาหินเข้มดู
เหรอค่ะได้
เดี๋ยวผมเอากล้วยไปแลกครับ
เดี๋ยวกล้วยไปแลกกล้วยนี้เหรอเท่าไหร่เนี่ย
เอากล้วยไปแลกนะครับแลกรถ
กล้วยนี้2 คันเลย
เดี๋ยวปล่อยกล้วยปล่อยกล้วยก่อน
ลงได้ไงพอบ้านก็อยู่กลางๆนะกล้วยขายได้2 คัน
กล้วยได้2 คันเนี่ย
คือถ้ามันขึ้นเนินได้ฉันจะได้ไม่ต้องใช้รถใหญ่ค่ะท่าน
อันนี้ไฟฟ้าไฟเหรอ
ไฟฟ้าสิ
ชาร์จเอาชาร์จเอา
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไม่เป็นกลัวล้ม
ดีคันแบบนี้
ใช่อย่างนี้มันปลอดภัยหน่อยค่ะ
กลัวตอนลงอ่ะหัวไปลุ่งหัวขาวข้างทาง
แล้วหลวงปู่ขับมาเองเลยเหรอ
ขับเก่งนะ
ไปดูต้น
ไปดูต้นอะไรบ้านเจ้าตี
บักพุบักพุ เลยครับ
วิมานเลยโอ้โห
เฮ้ยไม่เห็นต้นบักพุเลย
ไม่มีหรอก
ไม่มีมั้ง
ไม่มี
เดินไปจอดร่มนั่นแหละครับนั่นแหละ
คงจะมีสุกก็สอยกินหมดละ
ไม่เชื่อ ต้องสอยลงมาให้ดูก่อนถึงจะเชื่อให้สัมผัส
ที่ตรงนี้กี่ไร่เนี่ย
จนถึงแนวไม้ไผ่ที่พี่ติ๋วกั้นไว้ก็2 ไร่ 2 ไร่กว่า2 ไร่ครึ่งกับ3 ไร่อะครับ
เอามาลองดูสิไปเก็บลูกมาลองดู
แล้วดับได้ไหม
เอามาชิมดู จะรู้ว่ามันเป็นมะยงชิดหรือมะพร้าว
หวานครับ
นั่นแหละ มะยงชิดมันเปรี้ยวมาเปรี้ยวมาปรางหวานก็มีแต่มะพร้าวกับมะยงชิดเนี่ยรสมันจะต่างกัน ตรงที่มะพร้าวมันไม่มีรสเปรี้ยวเลย แต่มะปรางหวานนี่มันมีรสเปรี้ยว
เนี่ยไม่เหลือไม่ดูสองลูก นี่เหรอ
ไม่รู้สิ ถ้ามันไม่มีรสเปรี้ยวเลยนี่คือมะพร้าว
ไม่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ยซ้อนตามมา
เฮ้ยเล็กไปนี่
เนี่ยตกไปเนี่ยตกไปเลย
เป็นเลย
เอามาชิมดูเดี๋ยวหามาสักลูกก็เอาเจอไหม ว่าลูกสุกมาถ้าลูกดิบมาลูกสิบดิบก็ชิมได้ลูกสิบลูกดิบก็ชิมรู้ว่ามะพร้าวหรือว่าฟาง
นี่ครับ
สามารถรับได้ด้วย
โอ้เก่งเว้ย
ใครรับอาสาชิม
พิเศษเลย
ใครชิมเนี่ย
เบสบอล
สายตายาวครับแต่ถ้าสั้นสายตายาวถ้าใกล้ๆ
บักผูบักผู เดี๋ยวท่านดินไทยมา ตอน ไอ้เนี่ยมันก็ลูกสูงอีกแล้วลูกดิบดิ
มีเขียว
เอาคนอื่นชิมมั้ง
มีเขียวด้วยฮะ
เอาลูกดิบเหรอ
ครับ
ถ้าลูกดิบเนี่ยมันจะฝาดโอ้เดี๋ยวมัน
ตรงนี้สุก
ปีนจะเห็นนะ กิ่งมันก็ปีนได้นะ กิ่งมันเยอะ
กิ่งขึ้นไปนั่งสบายฉันเป็นเด็กๆไปนั่งบนต้น
เปรี้ยวนิดหน่อย
เห็นเหลืองๆหลายอยู่ข้างบน
มันไม่เปรี้ยวเหมือนมะปรางมะปรางมันจะเปรี้ยวจี๊ดเลย
ถ้าเข้าไปข้างในจะมองเห็นชัด
เหมือนกับมะขามมะขามเปรี้ยวดิบมันก็เปรี้ยว
ถ้าปีนไปตามต้นจะเห็นข้างในนะ ข้างใน
ยังไม่ทันแกเท่าไหร่
โอ้ยมะม่วงไม่เอาเปรี้ยวทั้งนั้นนะมะม่วง มะม่วงดิบที่มันไม่เปรี้ยวจะมีมะม่วงอะไร
ได้อยู่กับท่าน
จะต้องสูง
ปลาลั่นไงพ่อปลาลั่นน่ะดิบไม่เปรี้ยว
เด้อ
ปลาลั่นไม่เปรี้ยว
อันนี้มันมีมาตั้งแต่ที่ตอนซื้อมาเลยแล้วเขาไม่ได้ ดูแลบำรุงรักษาอะไรมันเลย
บำรุงไว้
เดี๋ยวจะทำการตอน
บำรุงไว้
ตอนยากนะมาปางมายงชิดเนี่ยเขาไม่ตอนเขาเหมือนทาบกิ่งไงไม่รู้ค่ะ
เพราะมันเล่นแล้วทาบกิ่งแต่ต้นนี้นี่ของ น้องบัวเขานะครับ
อ๋อ
ที่ของน้องบัวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอช่างดาวต่อแทงน้ำแปลงที่แล้ว
ใช่ครับเพราะถ้าจะไม่ผิดใช่ที่แปลงนี้ของน้องบัว
ตัวนี้เอาไว้
อันนู้นของปุ้ย
แล้วอันนู้นบ้านเขาคน
นี้บ้านพี่ตีครับ
นะ
อันนี้พี่ตี
อ๋อบ้านตีเหรอโอ้โหบ้าเลยเว้ย เล่นหัวมุมเลย
ไม่เห็นคุณค่ามันเนาะ
เขาไม่รู้ ตอนแรกมันมีมะม่วงซื้อก็มันมีมะม่วงฉันก็บอกไอ้นี่ไว้หนึ่งต้นไม่รู้ค่ามันหรอกแต่ว่าคิดว่า น่าเอาไว้ก่อน
เนี่ยเดี๋ยวขอ
ตาบอดขี่ถึกกอง
ค่ะเดี๋ยวจะเพาะให้ท่านถักบุญไปลงตามถนนหนทางให้ชาวบ้านเก็บตอนนี้ท่านกำลังเก็บไอ้มะขามเทศ ค่ะมะขามเทศใส่กระเป๋าไปตรงไหนก็เวียงข้างทางให้มันขึ้น คนจะได้เก็บ
เนี่ยฝนตกท่านมันก็มัน แต่กินแกง
มีคนกิน ยังใหม่ๆอยู่กินเมื่อเช้า
เจอหน้า
เก็บเงิน50,000
น้องนั่นแหละไม่ต้องเอารถใหญ่ไป
ถ้าเรารอเนี่ยเก็บลูกได้ตั้งหลายหน่วยสุกนะเนี่ย
เทตะก้อสอย ดีถ้ากินอย่างนี้จะกิ่งไม้เสียบตูด
เอ้ยมันไม่มีมดนะมดแดง
ท่านจะลองไปเพาะเลย
โอ้ปีที่แล้วมีหมามุ้ยครับ
เฮ้ยทำไม
ปีที่แล้วมีต้นหมามุ้ย
ทำไมไม่เกี่ยวอะไรก็กับหมามุ้ย
ตอนนี้มันออกไปแล้วครับ
กาฝาก
มีกาฝาก
ถ้าดิฉันว่าถ้าเราใส่น้ำใส่ปุ๋ย
ทำไมไม่มีมด
มันจะลูกโตกว่านี้นะ
เดิมมันมีหมามุ้ยค่ะพระท่าน
ตั้งดั้งเดิมตอนนั้นป่ามันรกไง
ฝนตกด้วยเลยมันงามแต่ใหม่
ขายลูกกล้วย
ก็ปิดแม่ตึก
นั่นเดี๋ยวขอท่านได้
เดี๋ยวท่านขยายเราซื้อต่อ
ท่านได้
อยากได้ก็มาขอโหลดเอาไปเลย
ฟังที่พ่อพูดไปสันติยังนึกจะคุยกับอ้อยกั้นข้ามฟ้า พ่อพูดเหมือนเราน้ำตาจะไหล <laughs> ว่ามันจะได้มายากอะไรเงี้ยนะ <laughs> เราอยู่บ้านลาดเราก็ปลื้มว่าพ่อไม่ไปคนสันติเราเคยอยู่ไง โอ้ยพ่อมาดีใจให้ <laughs> ตอนเราแต่เราอยู่ที่นี่คอยพ่อจะกลับก็ใครก็บอกว่า
ต้องยกประโยชน์ให้ยายนะเนี่ย
ใช่เพราะว่า อยู่นู่นไม่ไหวไงต้องเอาเข้ามาที่นี่มันก็เลยเหตุปัจจัยทุกอย่างเลยฉันก็เลยต้อง
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
ตอนเย็นนะนั่งออกกันตรงใต้หน้าทีวี <laughs> เจ๊ไปหมด
เดี๋ยวแม่นออกโอ้โหไม่เห็น
แมท
เปิดเผยตัวแท้จริงก็คือใครครับ
แกไปตามกัน
ถ่ายแล้วล้างหรือเปล่าแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณเห็นลื่นนะ
ไป
จะถึงไม่ถึงไม่ถึง
ถึงที่ไม่ถึงได้ไง
คันนั้นเลยขีดหนึ่ง
เหรอแล้วขีดเดียวเหรอไล่เรือลาก
ใจเย็นนะคะ
ได้เหรอ ได้แล้วต่อนี่แหละ
ทางเดินครับง่ายกว่าครับอ้อมไปเยอะครับ
ยาวค่ะยาวค่ะ ไปแล้วเด้อ
คุณสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ มาทั้งครอบครัวเลย
ศีลสวัสดิ์ เขาเปลี่ยนเป็นศีลสวัสดิ์
ถ้าสุขสวัสดิ์นี่
มันไปซ้ำกับ นามสกุลเจ้าเขา
ดารุณีสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์กับดารุณีแล้วก็ไอ้จารุณีไอ้เขาก็มีด้วยเจ้าเขามีสุขสวัสดิ์
เขาบอกว่านามสกุลสุขสวัสดิ์เนี่ยนามสกุล